ครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผม Fluke Note with me วันนี้นะครับเราก็จะมาต่อในประเด็นที่เราได้คุยค้างกันไว้ใน อี พี ที่แล้ว กับรายการคืองี้นะ คือวันนี้เราจะมาในเรื่องการเตรียมตัวสอบออนไลน์ ในภาคเรียนที่สองของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ซึ่งผมได้ปล่อย อี พี แรกไปแล้วก็ไปหาฟังหาดูกันได้นะครับ โดยในครั้งนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของการเตรียมตัวสอบออนไลน์ ว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรกันบ้างนะครับ งั้นเราไปดูกันเลย โดยในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงคร่าวๆอยู่ สาม เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง วิธีการสอบ สอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบ และก็ สาม เทคนิคการสอบแบบออนไลน์ มาเรามาดูกันทีละเรื่องเลยนะครับ หนึ่ง วิธีการสอบ เราจะมาดูกันว่าที่รามคำแหงที่จะจัดสอบออนไลน์เนี่ยมีกี่วิธีและมีอะไรกันบ้าง ซึ่งผมได้ไปทำการรีเสิร์ชมาแล้วว่าที่รามจะจัดสอบทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน อันนี้คือ หนึ่ง นี่คือ สอง แบบแรก Open Book Exam เป็นวิธีการสอบแบบนักศึกษาดำเนินการสอบผ่านระบบออนไลน์ได้เลย โดยมีเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยคอยมอนิเตอร์ตรวจสอบผ่านหน้าจอ แต่บางกระบวนวิชานะครับ อาจารย์ผู้สอนก็จะอนุญาตให้สามารถเปิดหนังสือดูได้ เราจึงเรียกว่า Open Book แต่จะต้องทำข้อสอบให้เสร็จเรียบร้อย ภายในระยะเวลาที่กำหนด และจะต้องจัดส่งข้อสอบให้ทันผ่านระบบ หรือบางครั้งอาจารย์ก็จะให้จัดส่งผ่านทางอีเมล ให้เราถ่ายรูปและนำรูปไปแปลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ และจัดส่งผ่านอีเมล หลังจากนั้นก็ทำแบบประเมินผ่าน Google Form เพื่อส่งให้อาจารย์เป็นการรีเช็คไปในตัว Open Book เนี่ย เปิดหนังสือดูได้เลยเต็มที่ในบางกระบวนวิชา แต่คุณทำข้อสอบให้มันทันเถอะ เพื่อส่งให้ทันให้ได้ อันนี้เป็นหน้าที่ของคุณนักศึกษา ไม่ได้ต้องการจะสนับสนุนให้เปิดหนังสือดูเพื่อแบบเขียนตามหนังสือเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะเน้นย้ำเสมอว่าถ้าเป็นแบบนั้นตกจ้ะ เราก็จะต้องมีความรู้ระดับหนึ่งในการที่มาสอบเนาะ เรามีเวลาอ่านหนังสือกันเยอะมากเลยอะก็อยากให้เพื่อนๆตั้งใจนะครับ วิธีที่สองนะครับคือ take home exam เป็นวิธีการสอบที่มีมาช้านานแล้ว และที่ผมไปทำการ research มานั้น ที่รามคำแหงก็เคยใช้วิธีการนี้ในอดีต คือเป็นวิธีการสอบแบบนักศึกษาดำเนินการรับโจทย์ หรือว่าคำถามจากอาจารย์ผู้สอนโดยตรง ไม่ว่าอาจารย์จะส่งผ่านระบบอะไรก็ตาม ถ้าสมัยก่อนอาจจะส่งผ่านจดหมายมั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าในปัจจุบันน่าจะส่งผ่านอีเมล แล้วเราก็ทำการตอบรับและทำข้อสอบ โดยจะมีลักษณะคล้ายๆการที่เราทำรายงานออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน และอาจารย์ก็จะกำหนดให้ส่ง เช่น อาจารย์ส่งคำถามเรามีสอบวันที่หนึ่งสิงหาคม อาจารย์ส่งข้อสอบให้เรา อาจารย์ท่านจะกำหนดว่าให้ตอบคำถามและจัดส่งภายในวันที่ สิบห้า สิงหาแบบเนี้ยผ่านระบบไปรษณีย์ โดยเขียนหัวมุมด้านขวาบนว่าชื่อนี้นามสกุลนี้รหัสนักศึกษานี้เข้าสอบกระบวนวิชานี้มาให้ที่คณะถึงอาจารย์ท่านนี้อะไรประมาณนี้นะครับ มาต่อไปอุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบออนไลน์ มีอะไรบ้างอะไปดูกันเลย โดยผมจะแบ่งเป็นฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์นี่เพื่อนๆรู้ใช่ไหมครับ ก็คืออุปกรณ์ที่เราสามารถจับต้องได้ เช่น โต๊ะก็คือฮาร์ดแวร์ คอม หน้าจอ มอนิเตอร์ เมาส์ โทรศัพท์มือถือก็คือฮาร์ดแวร์ ส่วนซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่จะเป็นพวกระบบเป็น system โดยฮาร์ดแวร์ที่เราจะต้องใช้ก็คือคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต phone หรือว่าโทรศัพท์มือถือ แล้วก็คาเมราเพื่อบางคนแบบว่าใช้คอมพิวเตอร์แบบที่ไม่มีกล้อง อันนี้ก็มี case study มาแล้ว ที่เขามา reply ผมใน YouTube อี พี แรกว่าถ้าไม่มีกล้องอ่ะเราควรจะต้องซื้อเว็บแคมเตรียมไว้ไหม ผมแทบจะลุกขึ้นปรบมือบาโวให้กับบุคคลท่านนั้น เพราะเขาเป็นคนเตรียมพร้อมอ่ะ ผมเข้าใจเรื่องข้อจำกัดของแต่ละบุคคลนะ แต่ถ้าเรายิ่งพร้อมวันที่สอบเราก็ยิ่งมั่นใจ ถูกปะ และทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำมันไม่ใช่เพื่อใคร มันเพื่อตัวของเราเอง ส่วนซอฟต์แวร์ที่เราต้องใช้ก็คือระบบอีเมล ที่เราไปสร้างกันมาแล้วใน อี พี หนึ่ง ก็คือสร้าง อาร์ ยู Mail ก็ถ้าใครยังไม่ได้สร้างก็เข้าไปดูได้ที่ อี พี แรกนะครับ แล้วก็ Google Meet โปรแกรม Google Meet นะส่วนใหญ่มันจะสะดวกถ้าเราใช้ผ่าน Gmail ไงซึ่ง อาร์ ยู Mail ของเราก็ทำการผูกผ่าน Gmail เพราะฉะนั้น แทบจะร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจารย์น่าจะเลือกใช้ Google Meet นะ แต่จากประสบการณ์ที่แฟนของผมนั้นเรียนปอโท มันก็ไม่ได้ใช้แค่ Google Meet บางทีก็ใช้ Microsoft Team T E A M อย่างนี้เป็นต้น บางทีก็ใช้ Zoom และอีกอันนึงก็คืออันเนี้ยผมให้ดูไว้เป็นทริคเล็กๆ ถ้าใครใช้มือถือมันก็จะมีแอปพลิเคชัน แต่ถ้าใครใช้ พี ซี ก็เข้าออนไลน์ได้เลย คีย์ที่ Google ว่า JPEG to พี ดี เอฟ มันจะเป็นการ convert ไฟล์จากรูปภาพเป็น พี ดี เอฟ แบบออนไลน์ เพื่อเราจะได้ใช้ไว้เตรียมส่งให้กับอาจารย์ผู้สอนของเรานั่นเอง ต่อไป เทคนิคการสอบแบบออนไลน์ของที่มหาวิทยาลัย สิ่งแรกที่ผมอยากให้ทุกคนทำก็คือตั้งสติ มันดูเก่ามากเลยนะคำพูดนี้ แต่ถ้าเรามีสติอ่ะ เราจะแบบทำทุกๆอย่างในวันสอบได้อย่างไม่โลกอ่ะ หรือว่าไม่เลิกลักอ่ะ เราต้องมีสติให้มั่น อันนี้ขอย้ำนะครับ ว่าเราต้องมีสติ ตรวจสอบระบบอินเทอร์เน็ตของเราว่า เอ้ย วันนั้นน่ะ อินเทอร์เน็ตของเรามันใช้ได้ไหม เราจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตไหม ไม่ใช่สอบสอบไปแล้วเน็ตหลุดนี่จบเลยนะครับ สิ่งที่เราพร่ำสอน พร่ำเรียน พร่ำศึกษากันมา มันจะมีค่าเป็นศูนย์ทันที แถมยังส่อสุจริตอีกต่างหาก ตรวจสอบระบบอินเทอร์เน็ตให้ดี อย่ามาตายแบบว่ามาตื้น มาตายน้ำตื้น แบบว่าท่องจำมาทั้งชีวิตแต่มาจบ เพราะว่าไม่มีระบบอินเทอร์เน็ตหรือว่าเน็ตหลุด มันฝึกซ้อมและจำลองการเข้าสอบ โดยเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปผมจะทำการจำลองการใช้ Google Meet ใครสนใจก็เม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าแบบเอ้ยสนใจ เดี๋ยวผมจะลองจัดแบบจริงๆอ่ะ โดยแบบเชิญพวกคุณจริงๆเลยแล้วเหมือนผมเป็นอาจารย์นะดีไหม มาสนุกกันดีไหม แล้วเดี๋ยวผมลองทำคำถามแบบยุทธศาสตร์ชาติดีไหม ให้คุณเล่นสักแบบสิบข้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วดูจำลองการสอบแบบจริงๆกัน แล้วเดี๋ยวผมแจกรางวัลดีไหม ใครว่าดีบ้าง เดี๋ยวเม้นใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ และลำดับต่อไปคุณต้องมีความเร็วและแม่นยำ ถ้าเป็นการสอบ Open Book อ่ะ คุณยิ่งต้องเร็ว และแม่นยำก็คือคุณอ่านโจทย์ให้เคลียร์ การอ่านโจทย์ให้เคลียร์เนี่ยผมว่ามันสำคัญมากนะ เพราะว่าการสอบในระบบปกติ เด็กก็อ่านโจทย์ไม่ค่อยเคลียร์ เช่น ข้อสอบมีสองส่วน อาจารย์กำหนดให้ทำทั้งสองส่วนโดยแบ่งเป็นส่วนที่หนึ่ง ทำสองข้อ สมมติ ส่วนที่สองทำสองข้อ เชื่อปะ มีคนทำส่วนที่หนึ่งสี่ข้อรวดเลย เนี่ย ก็คือคุณอ่านโจทย์ไม่เคลียร์ไง ขอร้องตั้งสติ อ่านโจทย์ให้ดีว่าอาจารย์เขาสั่งให้ทำอะไร เนี่ยมันก็จะมาสอดคล้องกับอันนี้ อ่านคำสั่งให้ชัดเจน ครบถ้วน และสุดท้ายก่อนส่งตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนที่เราจะทำการส่งอีเมล และชื่ออีเมลอ่ะ ดูให้ดี ถ้าผิดนี่จบเลยนะ แต่ถ้าผิดแล้วแบบมันไม่มีอีเมลนั้นอยู่แล้ว ระบบมันจะแจ้งเราว่าแบบเอ้ย ไม่มีอีเมลนี้ อะไรประมาณนี้ ดูให้ดีก่อนที่จะส่ง ตรวจสอบความเรียบร้อยว่าเราเออเขียนโอเคไหม เราแปลงไฟล์โอเคไหม อย่างนี้แล้วค่อยส่งให้อาจารย์ท่าน และเรื่องอื่นๆที่อยากจะฝากก็คือวันนี้เลยสดๆร้อนๆก่อนที่ผมจะมาทำการอัดคลิป ก็ได้มีข่าวล่าสุดออกมาคือรหัสกระบวนวิชารอบที่สองออกแล้วเรียบร้อย ว่าวิชาไหนจะสอบบ้าง ก็คงจะครบแหละ เพื่อนๆก็สามารถสแกน QR Code จากคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลย ผมนำมาให้ถึงที่และนำมาเกยทุกท่านถึงที่ ส่วนเรื่องอื่นๆ เช่น ไม่มีบัตรนักศึกษาสอบได้ไหม ไม่มีใบเสร็จ ดำเนินการยังไง แล้วก็ไม่มีคอม ไม่มีคอมเนี่ยผมนานาจิตตังว่ะ คือเข้าใจนะครับว่าคนเราแบบมีข้อจำกัดของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอะ บางทีผมผมอ่านทุกเม้นต์นะครับ คนที่มาเม้นต์คือผมเห็นใจ แล้วผมก็รู้สึกดีใจกับบางท่านที่แบบเอ้ยท่านเตรียมความพร้อมอะ แต่ถามว่ามือถือเครื่องเดียวผมว่ามันสอบได้แหละ จากประสบการณ์ที่ผมเรียนสัมฤทธิบัตรที่มสธ.และได้คุยกับเพื่อนๆที่เรียนสัมฤทธิบัตร มันมันใช้สอบได้แหละ แต่แค่คุณจะรู้สึกไม่สะดวกอะเวลาสอบอะแต่ถ้าคุณแบบเอ้ยมี พี ซี หน่อย มีมือถือหน่อย คุณจะแบบสะดวกอะอันนี้ก็ถ้าใครแบบว่ายืมที่บ้านได้ ยืมเพื่อนได้อะไรเงี้ย ผมขอร้องแหละ มันควรจะเป็น พี ซี โน้ตบุ๊ก อะไรอย่างนี้ เพื่อให้แบบสะดวก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ส่วนเรื่องอื่นๆ ถ้าผมตกหล่นประเด็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพื้นที่เล็กๆ ของผมด้วยนะครับ กับทุกอาทิตย์ Channel แล้วหวังว่าคลิปวิดีโอนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ